สวัสดีครับผมกอล์ฟ สเปเชียลลิส คาร์โดนะครับวันนี้เราเดินทางติดตั้งนอกสถานที่นะครับวันนี้เรามาถึงอำเภอพระประแดงเลยครับท่านผู้ชมครับกับ BMW X6 นั่นเองนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ นี่ฮะเราจะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็คือจอเดิมนะครับของ BMW X6 นะครับ นะครับเป็นจอหลุมนะตัวนี้นะครับ อ่ารถเนี่ยใช้มา สิบสอง ปีแล้วลูกค้าก็บอกว่าอยากจะอัพนิดนึงนะครับก็เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับตรงนั้นใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะครับสเปค แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับซึ่งรองรับซิม สี่จี ด้วยนะครับและยังไม่พอนะครับอัพระบบเสียงครับด้วยลำโพง Audison นะครับเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับในส่วนของคู่หน้าเนี่ยเราจะใช้เป็น เค สี่ อี นะครับเป็นแยกชิ้นคู่หลังนะครับจะเป็น เค สี่ เอ็ม นะครับเป็นแยกชิ้นเช่นเดียวกันครับตอนนี้ช่างทำงานทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตเสียงกันครับโอเคครับ โอเคครับ X X หก คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้สเปค แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับนี่คือระบบเดิมของโรงงานนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยครับนี่คือระบบเดิมนะครับ เมนูนะครับนี่ครับปุ่ม iDrive นะครับใช้งานได้ปกติครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เรดิโอก่อนเลยครับ นะครับอ่าเนี่ย ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยนะครับเนี่ย แล้วเราก็ back กลับนะครับเลื่อนมาที่ เข้ามาที่ off นะครับ นะครับทีนี้เราอยากจะเล่นระบบ Android นะครับเราก็แค่กด touch screen แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับนี่คือการใช้งานที่ถูกต้องเลยนะครับ อันนี้ปิด Wi-Fi อยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิด Wi-Fi Hotspot นะครับตัวนี้รองรับซิม สี่จี ด้วยนะครับ อ่าอันนี้เชื่อมต่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ไปที่ Google Map ก่อนเลยนี่ นะครับลูกค้าบอกอยากได้แผนที่นำทางนะครับนี่นะครับ นะครับ Google Map นะครับแผนที่นำทางนะครับ และยังไม่พอนะครับแหล่งความบันเทิงนะครับก็ YouTube เลยนะครับ นะครับเนี่ย YouTube มีทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ตัวนี้สเปค แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สัญญาณเน็ตอาจจะค่อนข้างช้านิดนึงนะฮะเพราะว่าเราอยู่ที่ พระประแดงนะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็ Netflix ครับเนี่ยมีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะ sign in เข้าไปนะครับบัญชีจำไม่ได้ นะแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมเลือก เอ เอส Pay อ่ะ เอ เอส Pay ลูกค้าก็มีเบอร์ของ เอ เอส นะครับก็สามารถดูข่าวสารรายวันได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ จะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวไปต่อ ได้แล้วล่ะ โอเคเนี่ยฮะแล้วก็ยังไม่พอนะครับรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงกันดีกว่าครับ กับชุดลำโพง Audison ปลั๊กตรงรุ่นครับสักครู่เดียวครับ อัปเกรดคุณภาพเสียงครับ Audison ครับ เสียงดีมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังอีกแนวครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวนึงครับ โอ้โหเสียงดีมากครับ โอเคครับเดี๋ยวมาแนวนักร้องบ้างครับสักครู่เดียวครับ อ่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับร้าน Specialist Cardio นะครับตั้งอยู่บนถนนรามอินทราระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ศูนย์หกสามสี่เก้าแปดหกหนึ่งหกแปด ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ